สวยสะกดทุกสายตา เมื่อปาเยงซาลอมิสยูนิเวิร์สลาว 2022 ได้ปรากฏตัวด้วยชุดเผ่าโทนม่วง อวดโฉมบนพรมแดงแก่สายตาชาวโลก ณ เมืองคานประเทศฝรั่งเศสทำเอาต่างชาติฮือฮาหนัก เมื่อปาเยงซาลอ ได้ปรากฏตัวในชุดพื้นเมือง ร่วมเดินพรมแดงเมืองคานเป็นครั้งแรก ในนามของ BMW และธนาคารอินโดจีนในลาว เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยชุดนี้ได้แรงบันดาลใจจากชาติพันธุ์ม้งบ่งบอกความเป็นตัวตนของเธอ รวมถึงนำเสนอวัฒนธรรมจากบ้านเกิดเมืองนอน ที่ถูกดีไซน์ให้มีความร่วมสมัย มาเดินบนพรมแดงเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานโดยชุดนี้มาพร้อมกับดีไซน์ร่วมสมัย แต่ยังคงมีเอกลักษณ์อยู่ ตัวชุดเป็นผ้าไหมลาว ส่วนสีของชุดมาในโทนสีม่วง เป็นชุดจากแบรนด์ดาดาแฟชั่นม้ง ที่มาพร้อมกับเครื่องเงินและลูกปัดสีชมพู คลุมโทนกับสีม่วง บอกเลยว่าชุดส่งคนคนส่งชุด หน้าผมใดๆมีแต่ความลงตัว โดดเด่นเรียกแสงแฟลชบนพรมแดงได้เป็นอย่างดี ซึ่งเธอก็ได้เดินพรมแดงในรอบปฐมทัศน์ภาพยนตร์เรื่อง Asteroid City ที่แสดงนำโดยทอมแฮงค์ สกาเลตจอห์นแอนสัน และทิลดาสวินตัน แม้จะเป็นครั้งแรกแต่เธอก็ไม่ทำให้แฟนนางงามผิดหวัง และนอกจากปาเยงซาลอที่ได้เดินอวดโฉมบนพรมแดงเมืองคานแล้วนั้น ก็ยังมีสาวงามชาวลาวอีกหนึ่งคน อย่างปิยมาศภูลประเสริฐมิสอินเตอร์เนชั่นแนลลาว 2018 ใส่ชุดราตรีผ้าไหมสีทองม่วงไปร่วมเดินพรมแดงด้วย โดยสำหรับปาเยงซาลอนั้น เธอเป็นสาวงามจากแขวงเซียงขวาง และยังเป็นตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ม้ง เธอมีอายุ 21 ปี และกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยลาวอเมริกาคอลเลจ โดยปัจจุบันเธอเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ โดยที่เธอได้เลือกเส้นทางนี้ก็เพราะว่าภาษาอังกฤษได้เปลี่ยนชีวิตเธอ ทั้งเธอยังมองว่าภาษาอังกฤษสามารถช่วยให้เด็กๆ ได้เข้าถึงการศึกษาอีกหลาย ๆ ด้าน เพราะว่าสำหรับเธอแล้วนั้น บุคคลที่ให้แรงบันดาลใจเธอก็คือครู เพราะครูคือผู้ผลักดันให้เด็ก ๆ ไปถึงฝั่งฝันได้ และทำให้นักเรียนเชื่อในตัวเอง นอกจากนั้นเธอยังเป็นผู้ก่อตั้ง Hmong Women Network ที่บอกเลยว่านอกจากพูดภาษาอังกฤษได้ดีแล้ว คำพูดคำจาที่ออกมาแต่ละทีก็มีเสน่ห์มาก ก่อนที่เธอจะเข้ารับตำแหน่งมิสยูนิเวิร์สลาวปี 2022 เธอเคยได้ตำแหน่งมิสม้ง 2020 มาก่อน และถือเป็นสาวงามกลุ่มชาติพันธุ์ม้งคนแรกที่คว้ามงกุฎจากเวทีประกวดมิสยูนิเวิร์สลาว ทั้งเธอนั้นยังเป็นสาวงามคนแรกในประวัติศาสตร์ของประเทศลาว ที่ได้เข้ารอบ 16 คนสุดท้าย final มิสยูนิเวิร์สได้สำเร็จ และยังเป็นตัวแทนกลุ่มชาติพันธุ์ม้งคนแรกด้วยที่ได้ไปสู่เวทีนางงามระดับโลก โดยเธอได้เคยพูดถึงชนเผ่าม้งว่าสำหรับชนเผ่าม้งผู้หญิงม้งมักจะมีกำหนดว่าพวกเราต้องเป็นแบบไหน ซึ่งทำให้เราอยู่ใต้อำนาจของการควบคุมของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือของสามี เพราะฉะนั้นเราเป็นคนอยู่ เราต้องมีชีวิตเป็นของตัวเอง เราต้องการเลือกเส้นทางตัวเอง และยืนหยัดให้กับตัวเอง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ผู้หญิงม้งขาดก็คือความมั่นใจในตัวเอง การเป็นเจ้าของตัวเอง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ